มาแล้วครับบั้งไฟแสนกระบอกที่ 8 ของวันนี้ โอ้ มาพร้อมกันสองเลยครับ 8 กับ 9 มาพร้อมกัน งานป้องกันอันนี้เจ้าหน้าที่ครับ บั้งไฟแสน น้องใบคลาว เดี๋ยวจะให้ดูเขาเอาบั้งไฟขึ้นฐานพร้อมกันสองอันนะครับ อันนี้คือกระบอกที่ 8 ของวันนี้คณะใดน่ะ คณะใด
ฝนใหม่ค่ะ
ฝนใหม่กระบอกที่ 8 เนี่ยจะบั้งไฟประกวดในวันนี้ของไฟแสนครับ ระวังที่ 9 นะบ่แน่ใจเดี๋ยวผมไปถามนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเอาบั้งไฟขึ้น <laughs> อันนี้คือหยัง อันนี้หัวหน้าคณะมั้งถืออันจดถ่ายให้แน่
บอกอะไรเนี่ย ให้เขาถ่ายให้
อันนี้ของคณะใดครับ ของคณะใด
ของคณะยโสธรคักๆ ค่ะ
ยโสธรคักๆ
จ้า ในนามของวัดทุ่งสว่าง
ปีนี้เขาได้กองเชียร์ด้วยนะครับ ยโสธรคักๆ
ที่หนึ่งค่ะ
ได้ที่หนึ่งครับกองเชียร์ เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ ผมถ่ายได้ไว้อยู่ ค่ะ เพิ่นที่หนึ่ง เพิ่นเต้นจังใดเข้าไปเบิ่งในคลิปเอาครับ อันนี้เป็นบั้งไฟประกวดบั้งที่ 9 นะครับ ยโสธรคักๆ นะฮะ
จ้ะ
แม่น อันนี้กรรมการมาตรวจก่อนครับ
หางขาว
อันนี้ดูนะครับ ให้เขาให้ดูการเอาบั้งไฟขึ้น
ของวัดทุ่ง ของวัดทุ่ง แต่ว่าชื่อคณะยโสธรคักๆ
อันนี้กรรมการมาตรวจนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็กรรมการจะเป็นคนสั่ง พร้อม
เราขึ้นฐานแล้วเราก็ต้องหนี จ้ะ
ไม่จุดบั้ง
จ้ะอันนี้คือที่จุด
เอาไปเสียบใส่ครับ
เพิ่นจะไปแย่ใส่มันแล้วก็จุดตัวนี้
แล้วอันนี้จุดเองบ่ครับ
บ่ค่ะเพิ่นสิไปจุดอาจารย์ของไฟยังจุดได้ค่ะ
บ่หมายถึงว่าบ่ได้สตาร์ทมาจากการปลั๊กไฟฟ้าบ่
บ่รู้มันขนาดนี้มันสิมีสายไฟฟ้าเขาก็ไปต่อ
อ๋อ
มีสายไฟ
คนที่จุดจริง ๆ คือกรรมการแม่นบ่
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
อ๋อ
น่าจะหัวหน้าค่ายแล้วตัวเอง
ไอ้เนี่ย
อันนี้คือกระบอกที่ 9 ครับ
บ้องไฟไผเพิ่นก็จุดเองนะนะคะ
ครับ
แต่ว่าทางนี้ซื้อมาก็เลยเพิ่นก็ได้ให้เกียรติถือต่อมา
ครับ เออบั้งไฟกระบอกหนึ่งกระบอกเท่าใดครับ ถามความรู้เนี่ย
ราคาซื้อบ่ค่ะ
ครับ
20,000 กว่าอยู่
20,000 กว่าอันนี้ป้าเราเป็นสปอนเซอร์ยโสธรคักๆเมื่อนั้นได้แชมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เบิ่ง
กองเชียร์ที่หนึ่งค่ะ
กองเชียร์นะครับ เพื่อน2511ได้ที่สองครับ เดี๋ยวค่อยสิไปเบิ่งคลิปผมสิลงบอกว่า คนที่หนึ่งที่สองเขาเต้นกันแบบใด
เพราะแม่ละข้างหนึงเสร็จแล้วไปว่างนึงสิจุดแล้วข้างกำลังขึ้นขออนุญาตถอยเด้
เดี๋ยว ตอนสิจุด
ข้างพร้อมกันไง
ตอนสิจุดกรรมการเพิ่นสิสั่งครับ
จุดแล้วของเขากำลังขึ้นถอยขออนุญาต
เพิ่นต้องให้ขึ้นข้างไว้พร้อมกันเลยครับเบิ่งต้องรอกรรมการนี่ครับ
เป็นช่างเขาเบิ่งว่า
ฐานสี่ยังไงวะสั่น <coughs> เขาขึ้นตามเวลาบั้งที่เก้าครับมี32บั้งครับทั้งหมด
ต้องรักษาเวลา
บั้งไฟแสนนะครับ เขารักษาเวลาขึ้นตามเวลาเนาะ
จ้า เวลาไปเวลามัน
ครับ
นั่นเขามาบอกอะไรเขาบอกเลยว่า
ขออนุญาตนะครับเชิญในช่าง2509นะครับ วัดทุ่งเขาพร้อมแล้วเขาจะขอขึ้นก่อน เขาจะขอขึ้นก่อนว่ายังไง
เช็คแล้วเนาะ
แจ้งบังเกอร์ด้วยนะครับ
เช็คแล้วเนาะเช็คห้องปะห้องหน้าแล้วเนาะลูกเนาะจังไหน
ในช่างของ
เอาเขามาถึงบอกเขามาถึงคิวบอก
วัดทุ่งเขาจะขอขึ้นก่อนท่านจะให้ขึ้นหรือไม่
2509เขายังไม่เข้ามาครับ เพราะว่า
เขามาตามเวลาเราดิ
ใช่เขาปีที่แล้วก็มีเลยครับ ปีที่แล้วมีค่ายหนึ่งแบบเลทเวลาหมู่ต้องข้ามสาม
เขาจะเปลี่ยนกันนะ
ครับ
แต่ว่านี่เราไม่ได้คุยกันไปได้เรา
ปีที่แล้วนี่เจ้าหนึ่งบ่มาตามเวลาเป็นของนักขันเมืองเนาะบ่เว้าบัดนี้เพิ่นก็ต้องท้าแล้วท้าอีกเลยกลายเป็นว่า
จะเป็นของแม่ครับบอกเอาตามเวลาแม่จับเลยแม่จับ11แม่เลยมานะ
ลัดคิวว่าได้บ่ครับ
แม่ก็ยายนั่นคิดเวลาแม่กับข้าวมาหมดแล้ว เห็นอะไรมันตรงเวลาเดี๋ยวของเรา
อันนี้เพิ่นเฮ็ดงานตามระบบ
มีคนขอกันแม่นบ่
ครับเดี๋ยวเพิ่นคุยกันก่อน ว่ามันต้อง09ก่อนแล้วยังขี้เกียจแล้วยังแม่
ยโสธรคักๆอันนี้ไม่ใช่09เลยว่ามันยังครับ อันนี้ครับ เบิ่งบรรยากาศ
นี่ come from Paris and my work 28 28 I got this. ครับผมขึ้นเลยครับ
โอเค ขึ้นได้
คณะ วัดทุ่ง
No same
ยโสธร
คักคัก โอเคเวลาเพิ่นมาได้เพิ่นขอขึ้นก่อนเลยครับเพราะว่ามีอีก2คิว คอยสิถึงคิวของยโสธรคักๆว่าซั่นว่า อันนี้เพิ่นก็มาตามเวลาอยู่ครับ
การไฟของคณะเฮาค่ะ
มาตามเวลาอยู่อีก2คณะหนึ่งเพิ่นเลทที่ยังบุ กรรมการให้ครับ เพราะว่าถ้าสิรอ ให้สองคณะนั้นมามันก็สิรอสายครับเพิ่นก็เลยให้ขึ้นก่อนครับ เอาคักๆเมื่อวานได้แชมป์กองเชียร์แล้วครับมื้อนี้ เสียแชมป์บั้งไฟได้บ่ครับตอนนี้2511ได้เวลา3:35นะครับที่1อยู่
โอ้ถ้าแพ้เขาจังใส่ได้เนี่ยใส่บ่นี่
ทีมโลด <laughs> ได้เฮียอยู่นี่
ว่าทีม
ไปเก็บได้แล้ว
ว่าจะมาโบกอยู่นี่ก่อนบั้งไฟสิขึ้นสิโบกกันนะ
คนอื่นเก็บได้เพิ่นเอาไปแล้วล่ะ
ไปเจ้าว่าไปยัง เฮียแต่ย่ำเดี๋ยวก็มาขึ้นพ่อมาสิโบก ถอยก็บ่ได้ยางมันก็บั้งไฟนะเพิ่น จับตาดูที่ฐานสี่
ฐาน3สี่จุดก่อนนะครับเพราะว่า ฐานสี่
ก่อนตามเวลา
ครับ
แต่การเข้าจุดก่อนเขาต้องถอย
เละลืมเลยฐาน3คืออย่างเมื่อกี้ถามเพิ่นแล้ว อันนะครับกรรมการผ้านี้แล้วก็หนี้ที่ครับย่างอยู่นี่ คณะใดก่อนนี่ลืม
ดอกไม้เงินครับคณะยังพูดนี่ครับ
ฝนไหมฝนไหมครับเราบอกแล้วฝนไหม คนเสียแดงบ่ที่ถือนั่น คณะฝนไหม374โอ้เพิ่นเคยได้374ครับเวลาเพิ่น ฝนใหม่จะจุดก่อนนะครับ
น่าจะนี้ก่อน อันนี้ก่อนใช่ไหมพี่ อันไหนก่อนพี่
ฝนใหม่สิขึ้นก่อนครับ มื้อเช้านึกว่าสิบ่มีเด้ครับ สายมาเต็มมึงตึงหลายๆที่เราครับ ซุมมันเพิ่นมาซื้อนาซื้อไร่กันครับ เป็นศัพท์ใหม่เป็นศัพท์ใหม่ในการเสี่ยงทายเบิ่งบั้งไฟนะครับ มีบั้งไฟประดับมา อันนี้จะเป็น บั้งไฟลีลาครับบั้งไฟลีลาจะจุดก่อนคือบั้งไฟหมื่นนะครับ เนี่ย เพิ่นประกวดบั้งไฟลีลาครับนี่สิมีจุดความสวยงามครับบั้งไฟหมื่นสิจุดก่อนครับ บั้งไฟหมื่นเพิ่นก็มีประกวดครับประกวดบั้งไฟสวยงามบั้งไฟลีลาครับ บ่กล้าอยู่ไกลอยู่แนวเห็นมันไปบ่ตะไล เตรียมรอบังกรที่เป็นของคณะฝนใหม่ คือไปทางนั้นน้อยอีพลอยแม่เอ้ย <laughs> บั้งไฟหมื่นสิมีลมเด้อครับ ลมสิด้านได้กลางบ่ครับมันสิตกก่อน <laughs> เพิ่นสิให้ลม
ราคาคือกันแหละ แม่ราคาซ้ำกัน
หัวหน้าค่ายยโสธรคักๆครับ <laughs>
ไปลูกไปไป
นี่ขึ้นตรงอยู่ครับอาจจะนาน
ไปลูกไป
งอแล้วครับ
โอ้ยเอวเอว เอวเอวอย่าอ่อนเอวอย่าอ่อน เบียดลูกเบียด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 
ให้ดู บรรยากาศข้างล่างครับ
นอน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 
เขาบอกว่าแอลอย่าอ่อนหมายถึงให้มันขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยเขาให้มันนอนให้มันไปลายขนานเห็นไหม
โยกลูกโยกไปโยกออกโยกออก
ถ้าไปลายขนานบั้งไฟมันจะอยู่นานนะครับยังไม่หยุดเลยครับ เนี่ย
องศานี่ลุ้นด้วยความบอกกันต่อไปครับ
สามีลุ้นนะครับ อันนี้บั้งไฟประกวดบั้งที่ 10
หางเวียงนะครับไปหางหล่นเล็กน้อยนะครับ อยู่ในเบรกเข้าดำ
อันนี้คณะใดครับ บ่รู้
เลขเท่าดำๆนะครับองศายังสูงอยู่ไหน
คณะใด ฮะอีหยังก่อ
ดำนะ
บ่ได้ยินซ้ำ
เอามาเรียบๆรัวๆพื้นเดียวนะครับเรียบๆ
บั้งที่10กำลังสิไปขึ้นฐานนะ บ่นำครับเพราะว่าบั้งที่เก้าเพิ่นใกล้ได้จุดแล้วครับ
เหลือตัวลงมา
ยโสธรคัก ครับ
ไปลูกไปไปลูกไป
ขึ้นดีครับขึ้นดี บรรยากาศข้างล่างดูครับ
ขอให้นอนสูง ขอให้เบนสูง
ยโสธรคักคักครับ
กูอยู่ว่าฐานมันลอย ได้สำไรเอาสำนาน ท้ายกันแต่อย่าท้ายสูงโอ้ว่าฐานมันลอย เบนออกกันแม่ เบนออก
โอ้โห มันยังไปต่ออีกครับมัน
องศานี่นะครับก็ลุ่นกันไป เบียนออกแล้วครับพูดไปซื้อๆ
สำหรับเพื่อนที่ชมทางไลฟ์สดเดี๋ยว
โอ้เผาเขาไหม
จะขอหยุดก่อนนะครับ เพราะว่า
มาเดินอย่างเดียว
บั้งไฟ
ก้าวอย่างเดียวเลย
จังหวัดไหนยโสธรครับ
จุดไปซื้อๆ
ไม่ชัดเลยครับ มีคนบอกว่าไม่ชัดหลายคนแล้วผมบอกดีกว่าครับ
เป็นไฟล่างแล้วเดินข้ออย่างเดียวนะครับ
สำหรับ
เดินตัวอย่างเดียว
กระบอกที่10นะฮะบั้งไฟ
มีเมฆละลายครับ
แข่งขันก็กำลังขึ้น
เดินไปอย่างเดียว
ตามด้วย11นะครับ